Everything, Master.
ถ้าจิตยังหาที่พึ่งอยู่จะอ่อนแออยู่ตลอด
比如你的历史还在寻找什么依靠，还是很脆弱。
ค่ะ And if mind uh, still looking for uh, some attachment, is that means that the mind is very weak.
ให้ท่ามกลางทุกอย่างไปแบบไหม้ไปเลยไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลย
住安住的不不和不，
ฟังให้ท่ามกลางทุกอย่าง
所有一切的安住，
ไปแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเลย
那种不和不不不。
ไหม้ไปเลย
So everything have to dissolve and undissolve.
อืมเป็นเนื้อหาตรัสรู้ไปเลย
这是彻底开悟的
ไม่ต้องหาที่พึ่ง
内容，不用找依靠，
ยิ่งหาที่พึ่งยิ่งอ่อนแอ
你找什么依靠就越越脆弱。
เนื้อหาตรัสรู้ไปเลย
就是彻底开悟的
ตัดก็คือไหม้นั่นแหละ
内容，就是不，
ไหม้คือตัดตัดก็คือไหม้เราไหม้ไปเลยทุกอย่าง
不就是断除，断就是不，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
不和不也不不。
แปลดีๆนะอย่าแปลโม้นะโอเค
<laughs>
ช่วยแปลได้
ค่ะ Um, the master said that uh, should not attach to anything, and everything uh, should uh, should not attach and have to dissolve all the appearances.
ประมาณนี้ไปไหนจะได้ไปจบช่วยเขา
帮助大家究竟解脱，
ไม่ต้องไปพาเขาบำเพ็ญไม่ต้องไปพาเขาปฏิบัติ
没有带他们去修行修持，
จบ ช่วยจบตัวจบช่วย
只是给他们啊解脱。
อะไรก็ไหม้ไปเลยอะไรอะไรก็ไหม้ไปเลย
什么都是不，什么都不，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวมันก็ตัดทั้งตัวตัดตัดทั้งตัวไม่ตัดไปเอง
不也不也，就减掉减掉，
มันสั้น
就是
เนื้อหาตรัสรู้ไปเลยท่ามกลางตัดแบบเนื้อหาตรัสรู้ไปเลย
开悟的内容。
Master said about that uh, everything have to dissolve.
ทุกอย่าง
所有，
อืมทุกอย่าง
所有。
คือไม่ต้องกราบหาแล้วไม่ต้องไหว้หาแล้วอันนี้มอบถวายมันตั้งขึ้น
方面，不用跪拜什么，
อันนี้อะไรก็ได้ วาง
วางบนนี้เลย
ข้างบน
ครับ
放在上面，
โน่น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 ตรงโพธิสัตว์ขึ้นไปอีก
放在上面。
บนหลังด้านบนวางข้างบนนั่นแหละวางไว้ก่อน
我们经的话的法，那佛佛像。
扔在海海底一个方块，放在海底，垫在海底。
ยุคนี้ต้องฉับพลันแล้วต้องวัชระแล้วยุคนี้
呃，这个朝代要是很刹那，
Master said that uh, this generation have to be, uh, uh, how you say, everything is like swiftly, like
很快速。
อืม ต้องวัชระต้องฉับพลันแล้ว
Vajra, like Dorje. Yeah, like
要
อย่า
Dorje.
刹那，
อ้อม
不 要围绕，
Yeah, no. Uh,
อย่ามัวแต่สติอย่ามัวแต่สมาธิอย่ามัวแต่ปัญญา
不要为了觉知啊入定或者
แปลดิ
智慧。
ค่ะ uh, don't uh, only meditate or wisdom, but have to go uh, direct.
ใช่ขนาดจิตเดียวก็อย่าให้มี
一刹那
ขณะจิตเดียวก็อย่าให้มี
的顶
ใช่
意思也 不要有，
Even a second or should not have.
เออไหม้ไปเลยทุกอย่างไหม้ไปเลย
所有一切的不，
Everything have to dissolve.
เออไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลย
不，不和不也
ไปเลย
Dissolve
不，
อย่าให้เป็นขนาดจิต
immediately.
用给他一一瞬一 念头，
Don't uh, just uh, don't
ถ้าเป็นขนาด จิตขึ้นมาก็ช้าทันที
make it just one.
就是很慢
ไม่เรียกว่าวัชระ
Otherwise it's too slow.
啊，就是不刹那
ต้องฉับพลันก็ไหม้ไปเลยทุกอย่าง
Go direct.
就是所有一切的不，
Yes.
เรียกว่าตัดฉับพลัน
就是
Yeah, like immediate
ฉับพลันในการ
呃
swiftly,
ตัด
刹那的断除，
อืม
cut uh, cutting through,
断 除的
แต่แปลเป็นภา ษาปัจจุบันคำว่าตัดก็คือไหม้นี่แหละก็ไหม้เลย
cutting through immediately.
剪掉就是不
ค่ะ cutting through ค่ะก็คือ
啊，现在
อืมถูก
ตัดฉับ
的语言
แล้ว
พลันค่ะอาจารย์
ภาษาปัจจุบันก็แปลว่าไหม้นี่แหละ
啊，现在的语言就是不，
Cutting through immediately.
อืมในภาษาปัจจุบัน
这就是现在的
ก็ทุกอย่างก็ไหม้ไปเลยไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลยตัดเลยเนื้อหาตัดไปเลย
言语，不和不也不，就是断除掉。
No uh, contents, everything should be cutting through.
อืมประมาณนี้จะได้วัชระเต็มที่หน่อย
很刹那彻底，
ถ้ามัวแต่ไปศีลสมาธิปัญญานี่เขาเรียกธรรมปรุงแต่ง
还有呃
มันจะอ้อม
受戒的啊，
If we uh, follow like uh,
入定的，
the pre- uh, perceive
智慧的，还是
เออเรียกว่า
is uh,
围
ธรรม
indirect
围绕，
to to get enlightenment.
เรียกว่าตัณหาปรุงแต่งธรรมแล้วมันจะอ้อม
就是
Yeah, because all those uh, practice
呃 欲望啊装扮法，
is uh, uh,
อืมสรุป
getting more uh, uh, confusion.
พอไหม้ไปเลยมันก็ตัดไปเลยเป็นบทสรุปของคำว่าศีลสมาธิปัญญา
不就直接点掉，就是直接那 个
Yeah, so cutting through
呃入 觉知入 定
is the sum up
啊啊智慧，
of the enlightenment.
อ่าก็คือตัดนั่นเอง
就是断除掉，
ก็คือตัดนั่นเองอืมประมาณนี้เพราะว่าโลกยุคหลังมันเป็นโลกที่บูรณาการธรรมปรุงแต่งธรรม
就是剪掉。你现在的社会，那都是装扮这个法，
มันไม่ใช่โลกยุคตรัสรู้
而不是开悟的呃 时代。
Uh, this generation is not the enlightenment. Uh, um, it's not like enlightenment concept, but it's like uh, you know, uh, how you say, like you uh, mix with many things, yeah, especially about the philosophy.
อืมแต่นั้นต้องย้อนหน่อยนะ
也ต้อง
ต้องย้อนกลับหน่อย
要呃
And so should uh, going back.
回
ตัดก็ไม่ใช่ตัดอะไรก็ตัดตัวตัดเอง
剪不是剪什么，就剪掉剪掉本身。
To eliminate it, uh, eliminate is nothing, Is uh, eliminate whatever that appearance.
อืมนั่นแหละมันจึงจะเป็นทุกอย่างของการตัด
还所有的剪掉。
Uh, whatever appearance have to cutting through.
ใช่ไม่ใช่ตัดอะไรถ้าไปตัดอะไรมันไม่ตัดหรอกมันเป็นตัวปรุงแต่งในการตัด
不是剪什么，剪什么还是剪，也是还是装扮的剪。
Uh, should not, uh, if we cutting through uh, whatever, we cannot cut cutting through. We have to cutting through whatever that uh, exists.
อืม แล้วก็ไม่เลย
就不的，
ทำกลางไปเหมือนเดิมนี่แหละอินทรีย์นะนอกในก็ทำกลางไป
要安住的，同样的，要安住的，
ไปแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
不顾而不。
เอ่อ อ่ะอีกทีนะคะอาจารย์หนูใช่ไหม
เออให้ท่ามกลางสรรพสิ่งไปเหมือนเดิมนี่แหละ
安住所有一切，
ค่ะ
ท่ามกลางไปแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
一切不，
อ๋อ
ไหม้มันทั้งตัวไหม้ไหม้มันทั้งตัวไม่ไหม้นี่แหละไปด้วยกันเลย
连不也不，连不不不也不。
เอ่อ cutting through and non cutting through should be together.
อืม ด้วยกันอย่างนี้ สรุปสั้นๆให้สั้นหมดสั้น
短短的总结，
สรุปสั้นๆ
ค่ะ This is the sum up.
短 短的总结，
สั้นหมดสั้น
Yeah,
短的再短，
shorter than sum up.
เออ ดอกดอกบัวบานทิ้งบาน
就是花开，丢掉花开。
ค่ะ Uh, the uh, the lotus that blooming.
อืมบานไม่เหลือบาน บานทิ้งบาน
Uh, the,
开掉的放丢掉，
yes. So the lotus when it blooming is uh, uh this uh,
开，还不 剩下开，
uh leaf, all the leaf.
ก็ทุกอย่างก็จากทิ้งตัวทิ้งเอง
所有那就 丢掉，丢 掉本身，
Yeah, so everything will be dissolved itself.
ตัวทิ้งไม่เหลือแม้กระทั่งตัวทิ้งเอง
丢掉，连都丢掉都不剩下。
Even uh, to we throw every uh, we throw uh, the whatever we see will not be exist.
อืมไม่ใช่ไปทิ้งอะไร
不是去丢掉什么，
Yeah, nothing to throw.
ทุกอย่างจากทิ้งตัวทิ้งเองสั้นหมดสั้น
所有原也丢掉，丢 掉本身，
Everything will be dissolved itself.
อืม มันจะได้หมดทั้งตัวทิ้งหมดทั้งตัวไม่ทิ้ง
才完结的
So uh,
丢掉或者不丢掉，
everything will be uh, dissolved itself.
เออหมดตัวหมดบาน
就是花开，呃，没有 啊，花 苞花开都没有了，
Um, yes. So everything will be dissolved. And
แล้วก็ แล้วก็ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
也同样的一起
มหากรุณาไปเลย
去，就大慈大悲出去。
Uh, so it will uh, arise the Mahakaruna.
อืม เดี๋ยวมันก็ดับล้างว่างล้างไปด้วยกันเอง
接下来就是熄灭、
ไปด้วยกัน
清洗、
So up, uh, so when Mahakaruna arise, everything will be dissolved.
空清洗，
ละก็ละก็ละตัวละเองเลย
根除、根除、根除本身，
And even to cutting through, the
断除、断 除本身，
อื มตัวละสลายตัวละเอง
cutting through will also,
放下、放下，
yeah, the cutting through will also dissolve itself.
瓦 解、放下，
ให้สั้นหมดสั้นมันจะได้วัชระไปเรื่อย
短的再短，
Yeah,
啊，
ๆทุกอย่าง
have to do everything shorter and shorter,
不 断不断的
like what a doji.
ฉับพลัน
再减，
ถ้าไปละอะไรไม่วัชระ
你都去都断除什么就放下什么，还是不放，
ไม่ฉับพลัน ถ้าไปละอะไรเนี่ยมันจะไม่ฉับพลัน
就放下什么还是不 放下。
If we uh, try to leave anything, that means it's not doji.
อืม มันต้องย้อนกลับมาละตัวละเอง
他 不
So have to uh, have to come back to cutting through.
返回 来清洗啊，放下放下本身，
ตัวไปคอยละเนี่ยมันยังเป็นตัณหาในตัวไปคอยละอยู่
刻意的放下，还是要欲 望的
So even the cutting through is
没 放下，
One of the uh, attachments.
มันยังมันมันจะอ้อม
它是很围绕，
ต้องถอยกลับมาละตัวละเองไม่ค่อยฉับพลัน
退回来，
Yeah, if we not dissolve, if we not uh, dissolve the cutting through, it also will come back to the
呃，放下放下本身。
อืม
poison
นี่
ใช่ไหมคะ
เอามอบให้เขามอบโทรศัพท์ให้เขา
ขอบคุณค่ะ คุณแม่อธิบายแผ่นหินศิลานิดนึงได้ไหมคะ ต้องอธิบายต่อไม่ต้องอธิบายนะคะโอเคค่ะ
ไม่ต้องอธิบาย ทุกอย่างคือสัญลักษณ์
所有一切都是象征，
เป็นแค่สัญลักษณ์
象征，只象征而已。
นะขององค์คุณ
这是那个
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
呃佛祖
ค่ะ
เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์อุปโลก
大的观念，那样
เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์สมมุติ
放下那个虚构，
ค่ะ
都是象 征而已。
Uh, Master said that uh, no need to explain about the Guru Rinpoche play
เออ
because everything is just a symbol is symbolic
ให้ ได้ให้แค่ให้ได้แค่ระลึกถึง
只我 们
and to remind
起念而已。
เท่านั้นแต่ดั้งเดิมแท้น่ะ
是原理
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
没有，
the original there is actually there is even a exist no uh, no exist.
连没有也 没有本身。
ที่ปรากฏขึ้นทุกวันนี้คือมหากรุณา
显示你们看见的是大慈 大悲。
Uh, right now whatever that arises is uh, from the Mahakaruna.
จากมหากรุณาอุปโลกเท่านั้น
原来大慈大悲，
Yeah.
จากมหากรุณาอุปโลก
从
Yeah, and even Mahakaruna also created.
大慈 大悲虚构出来。
แต่นั้นไม่ใช่ให้ยึดติด
Yeah, so therefore we should not attach.
那 总还不 是给你们终止，
ให้แค่นึกถึง
只给 你们听，
Just to uh, remember.
แล้วก็แล้วไปเลย
你们念的，就是过去就过去。
Mm, should not uh, attach.
ไม่ได้ให้ยึดอะไร
不是给你们执着，
เพราะว่าทุกอย่างมัน
因为所有
จากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
原理不执着，不执着本身，
อะไรนะคะอาจารย์อีกที
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
所以
Oh,
所有原理不执着，不 执 着本身。
so everything should not attach, even attach also should not be attached.
มหากรุณาก็มาจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนี่แหละ
大慈大悲就是不执着，连执着也不执着，
จึงกลายมาเป็นมหากรุณา ได้
才是大慈大悲。
Mahakaruna arise because of non-attachment.
อืมถ้ายังยึดอยู่มันก็เป็นมหากรุณาไม่ได้
原来执着还不是
If
大慈大悲。
uh, still attached to something, that's not considered Mahakaruna.
อืมแต่นั้นองค์มหาบารมีทุกองค์เนี่ยมาจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด
大慈大光明原理啊，
Therefore, all the great master
执着不 执着都不执着，
is uh, arising from Non-attachment to Maha.
อืมนอกเหนือการยึดนอกเหนือการไม่ยึด
超越过执着不执着。
Uh, beyond uh, beyond attachment and non-attachment.
นั้นถ้าเราใช้ความยึดติดกับองค์มหาบารมีแม้นิดเดียวมันก็เป็นกรรมแล้ว
我们用执着给大慈大大波罗蜜，
So if we uh, attach to Mahakaruna, is uh, not considered
啊，这 是
เป็นกรรมทันทีเลย
也是业造业。
เพราะเรากำลังยึดในสิ่งที่ไม่ยึด
我们执着那种 不能执着的。
because we uh, we still holding to the attach uh, some attachment.
นั่นแหละความยึดติดในขณะนั้นเป็นกรรมทันที
那那时候 的执着 就是
So therefore, when we attach to
อุปทานกรร
业，
something,
ม
造业，
that is the uh, the past karma.
ตัณหากรรมอุปทานกรรมโมหกรรม
就是欲望的业，
Yeah,
呃，
uh, attach or
欲望欲求的
ทันที
desire.
业，
ในหนึ่งขณะยึดนั่นแหละหนึ่งขณะจิตเดียว
一念头
The moment that we attach is the karma already.
执着的。
แต่นั้นทุกอย่างได้แค่น้อมแล้วแล้วไปได้แค่กราบแล้วแล้วไปได้แค่รำลึกถึงแล้วก็แล้วไป
所以所有一切都是呃为了念，呃，败业的过去就过去了。
So everything that uh, apparent is just to uh, like okay, uh, uh, just to accept and then let it go.
อย่าจมปากอย่าดักดานอย่าล่ำเลี่ยมไรกับการกราบการไหว้
不要浑浊在这个，不要那个模模
Yeah. So
กับการน้อม
糊糊，
uh, no need to uh, show uh, like to attach even to
呃，只 念而已。
อืม
respect or to play or, or anything.
ถ้ามาอย่างนั้นมันไม่ตรงกับเนื้อหาตรัสรู้ของท่านไปเสียเอง
要不然，它呃和真理不相符。
Otherwise, it's not uh, get enlightenment, Rinpoche.
ทุกองค์แหละไม่ใช่สิ่งยึดติดถ้ายึดแล้วก็ไม่ได้ตรัสรู้ตาม
所有所有的
ไม่ว่า
每尊也不是那
Everything uh, should not attach to anything that
可以执 着和执着的。
อืม
apparent.
เรายึดเราเองก็ไม่ตรัสรู้เรายึดท่านเราก็ไม่ตรัสรู้
呃，我们执 着自己也不开悟，呃，执 着佛祖也不开悟，
If we attach uh, to anything, even the uh, the object,
เออ
we will not get enlightenment.
มันก็ไม่ตัด
还是不断除。
ต้องตรัสรู้ว่าท่านก็มาจากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือน
就是开 悟，就是 执着不 执着都不执着。
Have to uh, realize that even the Buddha also uh, get enlightenment because of non-attachment.
อืม ดังนั้น
所以
ไปที่ไหนก็ตามทีไปจบตัวจบช่วยไปยุติตัวยุติช่วยไม่ต้องพาวนเวียน
去哪里？终终止终止本身
ในวิปัสสนากรรมฐานไม่ต้องไปพาวนเวียน
啊，结束结束本身，
ในศีลสมาธิปัญญา
就是
Okay, so therefore,
嗯，
no need to uh,
节食修定呃智慧。
uh, no need to like uh, go around around, especially about the meditation and vipassana.
ต้องตรัสรู้ว่าตัวค่อยเริ่มคือส่วนเกิน
要
Yeah,
开悟，
have to realize that uh, all these things is the
开 始就 是多 余了，多余的。
um, not truly exist, something like that. Yes.
นั้นตัวค่อยเริ่มเองก็ต้องสลายตัวค่อยเริ่มเอง
刻意 的就是
So whatever arise, it will be dissolved naturally itself.
开始的是要瓦解开始，
ตัวละก็ละตัวละเองนั่นแหละ
不根除 的 要根除本身，
Yeah, even dissolve also will dissolve itself.
อืมตัวไม่ยึดก็ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละ
不执着，
Yeah, even attached
要不执着
นั่นแหละ
also
本身，
will, uh, will uh, dissolve itself.
อืมเรียกว่าตัวเริ่มสลายตัวเริ่มเอง
叫做开始瓦解，开始本身。
Yeah, the uh, dissolving is also created by non-dissolving.
ไม่ใช่เริ่มตัวไม่ยึดขึ้นมาเพื่อจะไปไม่ยึดอะไร
不是开 始
Yeah, doesn't mean that
不 执什么就
Have to create the non-dissolve to dissolve it.
不执 着什么，
ตัวไม่ยึดก็มายึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละ
不执着也不执 着本身。
Yeah, even the attached also should not create it.
ไม่ใช่เริ่มตัวละขึ้นมาเพื่อจะไปละอะไร
开始 呃根除
Yeah, that mean that have to create the attachment to detach.
就不根去根除什么？
ตัวละก็ถอยกลับมาละตัวละเองนั่นแหละ
是根除要退回来根除
Yes, the non-attached
本身，
will dissolve itself.
อืมเรียกว่าตัวเริ่มล้างตัวเริ่มเองตัวเริ่มจบในตัวเริ่มนั่นเอง
叫做呃开始
Yeah, so the sum up is like
放下，呃开始，
the dissolving is naturally dissolve itself.
อย่าพาอ้อมหรอก
Yeah, no need to, uh,
有带你们围绕，
no need to practice indirectly.
อืมถ้าไม่อย่างนั้นมหากรุณาจะกลายเป็นทุกกริยา
要不然大慈大悲 造成苦行，
Otherwise, the Mahakaruna will be a suffering.
苦修。
ที่ผู้ได้ฟังเนี่ยคือสรุปทั้งสังสารวัฏ
告诉你们，讲给你们就是，
ภาครวมทุกชั้นภูมิ
呃，每个维持空间的呃
สรุปให้ฟัง
So, uh, the master share is the
轮回时间，
สรุ ปให้ฟัง
sum up of the samsara
给给你们听，嗯，给整个轮回时间听。
ทั้งสังสารวัฏ ทุกชั้นภูมิ จะภูมิไหนมันก็ไม่ต่างกันเหมือนกันหมด
哪个维持空间都一样，没有什 么差别。
Yeah, any, uh, realm also similar.
ตัวเริ่มไม่สลายตัวเริ่มเอง
呃，开始
ตัวเริ่มไม่ยุติตัวเริ่มเอง
不瓦解开始，
Yeah,
不开始不终止 开始，
the beginning will not dissolve itself.
มันถึงได้เป็นเพราะเป็นภูมิ
就造成维持空间，
มันถึงได้เป็นเพราะเป็นภูมิ
才是维持 空间，造 成维 持空间。
Oh, that, that, that's why there is a six realm.
ตัวละก็ละตัวละเองไม่จัดว่าเป็นเพราะเป็นภูมิ
放下，放下本身。
Yes, so the, uh, detached is also be uh, not attached itself.
โอเคแล้ว
ใหญ่โตมากเลยพระอาจารย์ สวยค่ะ บรรยากาศดี
ที่นี่เนื้อหามหากรุณาล้วนๆ
这里的内容就是大慈大悲的，
ที่นี่จะฝึกแบบมหากรุณาใช่ไหมคะพระอาจารย์
纯粹的大慈大悲，这里的，
เมื่อกี้ถามเห็นทุกคนบอกว่าฝึกแบบอยู่กับธรรมชาติ
嗯。
ก็แล้วแต่ใครจะตอบไง
ค่ะ
大自然，大自然。
ใครแบบไหนก็ตอบกันแบบนั้น
Master said that if we do not have anything urgent, please stay here tonight.
ก็แค่ฟังท่านไปทุกวันทุกเช้าทุกเย็น
每每天都听我的话，
นั่นแหละ
ค่ะ
มันก็เพียบพร้อมไปเองทั้งกรุณาและมหากรุณาทั้งตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยมันก็จะเพียบพร้อมไปเองแค่ฟัง
每天就是大慈大悲，充满了呃大慈大悲，
Master said that just
ไม่ได้
听我的话，每天。
listening to the Dharma teaching from the Master every day,
อืมแค่
it will be, uh,
ฟัง
充分的大慈大悲发生。
uh, uh, you know, every day. So it will be,
อืม
how you say, uh, one day it will be a,
มันจะตามนั้นไปเอง
来
มันจะตามนั้นไปเอง
realization. Yes.
ไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองต้องปฏิบัติอะไรให้มันยุ่งหรอก
嗯，每 个 人要 怎 么 样修行，不 要
No need to think that we have to practice many things for complexity.
就听而已，
อืมเดี๋ยวมันจะกลายเป็นส่วนเกิน
Yeah,
ทั้งหมด
要不 然造成多余的，
otherwise it will be a burden.
เพราะพอเริ่มมันก็เกินแล้ว
一开始就是多余的，
Just starting also a, Uh, get a burden already.
ก็ต้องฟังท่านดีๆว่าอย่างไรจึงจะเรียกว่าไม่ใช่การค่อยเริ่ม
听龙听 龙话讲怎样是 开始，
So therefore, I have to listen carefully from the master,
刻 意的开始。
not to create the burden.
ไม่ดี ที่นี่มันไม่ใช่การสาะแสวงหา
这里不是寻求
ธรรม หรือไม่ใช่การสาะแสวงหานิพพาน
不是寻求涅槃，
มันเป็นเนื้อหาตรัสรู้ตรงๆ
就是直接的涅槃，
This place is not the uh, the center that uh, um, to discover how to get enlightenment, but the teaching is direct to the
直达涅槃。
อืม
enlightenment.
ตัดตัวตัดเองตรงๆยุติตัวยุติเองตรงๆ
点就点掉本身，
ไม่ใช่ตรงไปข้าง
Like cutting
从就从掉
หน้า
through all the poison
本身，不是啊直接去哪里，
directly.
อืม ไม่ใช่เป็นระบบสาะแสวงหาไม่ใช่
不是去寻找 寻求的法，
It's not uh, the place to
ขอให้ได้แค่ฟัง
discovering the teaching or Dharma.
只
ขอให้ได้แค่ฟังก็ตามนั้นไปเอง
只能听而已就可以了，
Just to listening and just uh, be with the teaching,
เพราะว่าท่านไม่พาอ้อมอยู่แล้ว
因为龙婆不带你们围绕。
because the master will not teach to uh, practice the complexity.
แค่ฟังก็ตามนั่นไปเอง
听就按 照龙婆 的
Uh, just listening and follow.
法，龙婆的讲法，跟
หลวงพ่อเกิดทิเบตหลายรุ่น
龙婆在
พระอาจารย์เหรอคะ โอ้
西藏出世、转世好几次。
Master reincarnate in Tibet many a lifetime.
แต่นั้นไม่ว่าจะภูฏานหรือไม่ว่าจะเป็นเนปาลเมื่ออินเดียทิเบตในยุค
无论不丹、呃，尼泊尔、
ก่อนๆก็ลูกหลานท่านเยอะ
西藏，都是龙婆的子孙。
ค่ะ So therefore, even India, Nepal, also uh, is a brother sister to uh, Master.
เกิดหลายรูปแบบ
Yeah, many uh,
哦，多彩多姿的
many lifetime.
出生。
ยุคหลังสุดก็คือปรมาจารย์องค์หนึ่งของทิเบต
最后就是
มาลาลปะ
马尔马尔巴
Milarepa.
มาลาลปะ
龙婆
Malalapa.
马尔巴，
Malalapa is the latest
最后的转世是龙婆是马尔巴大海，
ยุคหลังสุด ยุคถัดจากนั้นไปก็ซองซันกัมโป
啊，连接来就是 松赞
กษัตริย์
Oh, so after
干布，
I'm also connected
松赞干布是龙婆。
อืม
ค่ะ
one of my incarnation.
ค่ะท่านบอกว่าจริงๆท่านก็เป็นผู้กลับชาติมาเกิดของร่างของมิลาเรปะค่ะพระอาจารย์
ถูกแล้วมันก็มีมีผลไปหมด
但是他是米拉日巴的转世
มีผลไปหมด
化身。
Not not officially, not officially.
ค่ะ
Officially is other.
ค่ะ
My
คือไม่ได้เป็นอย่างทางการ ถ้าเป็นอย่างทางการจะเป็นอีกองค์หนึ่ง
说不正式的，正式的另外外一个
ก็ต้องรู้ว่าทุกอย่างมันแบ่งแยกได้
阿法，所有的都是可 以分
Everything is
ด้วยบาร มี
分机构，
uh, can be devised.
แต่ละองค์เนี่ยแยกเป็นกี่องค์ก็ได้ด้วยฤทธิ์ด้วย
每个人一个人可以
One body can be
อานุภาพ
分很多。
many form, many
人而已。
แต่การที่มาแบบไร้ร่องรอยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
就是无痕无 迹 的下来，就是
But uh, if we come without uh,
就是好的，
any uh, manifestation, is the good.
就是 好的。
และในประเพณีที่ตอกย้ำว่ากลับชาติมาเกิดตัวนั้นน่ะเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยอย่างยิ่ง
我们是转世，谁
กัน
If the reincarnation to remind that we are this and that, actually is the cause of suffering.
转世呢？就是呃很痛苦的，也 是很有危危险的。
มันไม่เป็นธรรมชาติที่แล้วแล้วไป
Yeah,
它不是那 个大自然 的过去的过 去了 结了了结，
it's not natural because whatever to the past already.
มันจะชักนำผู้คนนำไปสู่ความยึดติด
那造成的大 家 大众呢，
Because otherwise will make
แล้วก็
就是
people to attach to something.
ห้อมล้อม
执着执着，
แล้วก็หนืดเหนียวไปด้วยกัน
就是很黏韧在一起，
ด้วย ความยึดติดนั้นด้วยความเชื่อนั้น
就是啊
Yeah, because the make people to attach to something and believe
执着呃，
มัน ผิดธรรมชาติ
in something.
但是
Yeah, this is not the
มันไม่แล้ว
它不是
nature.
แล้วไปกับความเป็นปัจจุบันมันไม่แล้วแล้วไปกับความเป็นอดีต
大自然，就是过去了结了了结，
นี่มันผิด ธรรมชาติตรงนี้
Naturally, because attached to the past.
了结 了了结了，不执着，
ผิดธรรมชาติตรงนี้
就是 和大自然不相符，
This is uh, not. This is like naturally,
มันไปตอกย้ำการยึดในอดีต
like to
啊，
ซึ่งจริงๆ แล้วแม้แต่ปัจจุบันก็ยึดไม่
remind the past life.
给人啊执 着
ได้กับตัวปัจจุบันเอง
Yeah, even though the uh, the present life also
前世来本
uh, should not attach
ก็มีปัญหาหมด
都会有问题，
because
มีปัญหาหมด
都是
yeah.
ในประเพณีตรงนี้
有问题，这是个传传统。
Uh, this tradition actually is a uh, is a, is a problem.
จริงๆก็มากันอยู่แล้ว
本来都是下来了，
Actually, uh,
都已经 下来了，
the past life is coming or yes.
เออทุกคนมากันอยู่แล้ว
每个人都 下来。
มากันเรื่อยๆ
Every every life.